เอาละครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Castsmile ทั้งหลายนะครับ มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนี่คือนี่ part ที่6แล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่งรักรีรอเข้าเกมเลยดีกว่า เอาเลยเหรอยังไม่ทันพักผ่อนเลยนะเล่นเลย ชาวบ้าน อย่าพูดมากครับตอนนี้ ล้างสุด ล้างสุดก็รีบเร็วๆอย่าช้า แหม่ช้ามากก็ไม่ดีเนี่ย อ้าวอะไรเนี่ย อะไรซ่อนอยู่ในบ้าน แล้วมันหยุดความน่ากลัวไว้ แล้วหนีไปจากไม้ แล้วไปสัมผัสกับ แล้วเปิดลูกตา แล้วมองไปก็ไม่เห็นมีอะไร มันไม่ใช่ความตาย แต่ มันคือเวลาใหม่ มันทั้งหมดไม่ใช่ความตาย อะไรวะ นี่แปลให้เลยเนี่ยขี้เกียจ สวัสดีครับ ใครเข้าประตูอีกแล้วเนี่ย เปิดเกมมาไม่เคยมีใครเข้าประตูเลยนะ อ้าวโอ้ตาย ประตูตรงไหนครับประตูอยู่ทาง โน้นครับมีท็อกท็อกเข้ามาอีกแล้ว ท็อกท็อกใครเข้ามาเนี่ย อ้าว ได้บ้านตลอด คนอยู่ตลอด กำลังต้องอยู่ให้พระอาทิตย์ขึ้น และไม่มีบางสิ่งบางอย่าง วันหนึ่งคุณอาจจะไม่รอด ออกไปจากคืนที่ซ่อนอยู่ ออกครับออกไป นี่แปลให้เลยเด็กดีเด็กดีขึ้นขึ้นขึ้น แต่สงสัยตัวเดียวเนี่ย ตัวที่เนี่ยคืออะไรและเส้นเลือดออกตามมันคืออะไรเนี่ย โอ้โหเยอะบ่ใช่เล่น ดูตามาตาเรือเลยนะถ้าไม่ดูตามาตาเรือเนี่ยอาจจะโดนโดยกระหน่ำนั่นไง อุ้ยเส้นเลือดทำไมมันเริ่มเยอะขึ้นวะอย่าเพิ่งดิ แล้วมันเริ่มเข้างำขึ้นเรื่อยๆแล้ววะ บ่ใช่แล้ว เอ้ย มันเยอะไปปะเนี่ย อย่าพึ่งไอ้หวังอย่าพึ่งตายไอ้หวัง เฮ้ยทำไมเริ่มเยอะขึ้นมาบ้านเร็วบ้านเร็ว เออรอดแล้ว อีแก่เลยสเนปกับพวกนี้อ่ะ มาดูบ้านกันครับบ้านจะเป็นขนาดไหน เกิดบ้านน้องสุดหรือเปล่า โอ้ยใหญ่ใหญ่ อ่ะต่อ มันคือฝันร้ายแน่ๆ อย่าเพิ่งถึงฝันร้ายสิ เจอมาบ่อยแล้วเนี่ยฝันร้ายเองเนี่ย นาฬิกาครับ ทำตามคำสั่งเนี้ยก็ดีหน่อยนะ วันนี้มาดีวันนี้มาดีไม่มาร้ายมาดี ห้องน้ำมันต้องมีของอะไรแปลกๆมาชัวร์ ของแปลกเนี่ยเอ้ยประตูตัน เดี๋ยวไปทางประตูตันนะครับ ให้ปิดไฟต่อหน้าเลยนะ เฮ้ยทำไมโอ้ถ้าไปทางนี้เราก็ตันเลยเนี่ย ไม่หลับตาก็กลับสิครับ แม่อยู่ทำไมเรา กลัวเสียงนี่มากกว่าเนี่ยมีอะไรมีอะไรมีอะไร เฮ้ย อีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกเหมือน เด็กใครร้องไห้อะ อยู่ห้องโน้นด้วยเว้ย เด็กมันร้องไห้มาเลยเนี่ยอย่าพึ่งสิ นาฬิกาของมันก็ได้มั้ง อย่าร้องดิ เอาเว้ยมา เอ้ยมีเสียงดีกว่าตันมันตัน ถ้าเราไปทางด้านบนเราก็ตันนะ ทางโน้นก็ตัน ไปทางโน้นก็ได้ไป เราลองเสี่ยงกันดีกว่าตอนนี้ โอ้โห ไม่ไปดีแล้ว ไม่ไปดีแล้ว รอแป๊บน้อง พี่จะไปส่งพิซซ่าให้น้องเอง เอ้ย ข้างๆเลยเหรอ ข้างๆเลยเหรอ นาฬิกามีมั้งดิ
Do not.
เฮ้ยเสียพึ่งพูดอะไรทั้งนั้น เฮ้ยไม่หลับตาเลย เด็ดแน่เด็ดอ้าวเจ๋ง โอ้ยเทียนใครเทียนใคร
In here. Are you running a fever?
เทียนใครมันมา จากไหน
Don't do this.
อย่าวาร์ปนะ โอ้โห ด้านบนเลยด้านบนเลยลงสิไปทำไมลงสิ เอ้ยเทียนใคร ไปแล้วนะเอ้ยยังไม่มานี่ว่ะ
Wait there.
เอ้ยลงไปดิ โอ้อะไรวะ เอ้ย เอาละครับตอนนี้เสียงอะไรมันมาแล้วเอ้ย ตัวอะไรโอ้นั่นไง นั่นไงนั่นไง
Here. You? Can you hear me coming? No need.
เดี๋ยวมึงมานะ ตรงนี้ดีครับตรงนี้ เสียงเด็กมันร้องไห้
Has turned. That
นั่นไง
all this.
อย่าพึ่งนะ ตรงนี้มันหลบบ่อยขี้เกียจหลบแล้วไปแล้วยังไม่ไปอีกเหรอ เห็นเปล่า
Do not.
มันมา เกิดดีขึ้น เร็วๆ ถ้ามีนาฬิกาอีกดวงนี้นาฬิกาอีกดวงนี่แหละ อยากได้อยู่พอดีเลย มาอีกแล้ว แน่ เกือบตาย นะครับ พวกเรา ที่เล่นตอนนี้คือ Resettlement คืออะไรวะเรียกว่าอะไรวะไม่รู้ มันคือการเล่นเกมอย่างหนึ่ง มันต้องใช้ทักษะในการเล่นนี้คือ อ๋อทักษะการเล่นของมัน โอ้อะไรเนี่ยเกมอะไรกันเนี่ย ได้เจอบ้านแล้วโอ้ดีใจดีใจ <laughs> ดีใจมากเจอบ้านเนี่ย ตอนนี้ก็จะเช้าแล้วนะครับ นาฬิกาก็อาจจะอยู่ไกลจากตัวเราไป โอ้หลายห้องเนาะ คุณเล่นซะผมนี่มันเลยเนี่ย ห้องเมื่อก่อนนี้เล่นสมันเลย สวัสดีครับแหมดังจริงเลยนะ ผมนี่คือเด็กโหดนะ เด็กโคง โอ้ย เอ้ย เปิดกันได้ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เปิดไปอ้าว มีโหมดเปิดไฟอัตโนมัติดีเว้ย ขอกินน้ำสักครู่นะครับ แหม่ชื่นใจ ต่อครับต่อ เฮ้ยประชามาเส้นนำมาเลยเหรอ เดินเราต้องเดินดูทางนะครับ โอ้โหบึ้มเลย เพิ่งมาโอ้โห ถ้าเราเดินไม่ดูทางเมื่อกี้นี่ตักอ้าว เดี๋ยวพึ่งดิ จะโดนมาอยู่แล้ว เลือดดำเต็มที่แล้วเนี่ย โอ้ย โดนไหมเนี่ย หาบ้านไม่เจอด้วยจิบเป่งแล้ว เจ็บหายแล้ว ขอบ้านนะครับเส้นเลือดดำจะเต็มแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้ก็ยังดีนะโอ้ตาย มันเริ่มทยอยไปเรื่อยๆแล้ว ถ้าคุณสังเกตนี้เส้นเลือดดำนี้จะมาเยอะเรื่อยๆเอ้ยทำไมมันเริ่มเข้มขึ้นมา นี่ เจอโอ้ โอ้ยบ้าน โอ้ ไม่ อย่าพึ่งสิสมองรักไม่ไหวนะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย เดินหาบ้านอยากจะเดินหารางรถไฟ อ้าวทองมาอีกแล้ว โอ้ยรีบเดินรีบเดินรีบเดิน เอ้ยโอ้โห จุดนี้ จบเดี๋ยวคอยดูบอลลอดอ่ะจริง เดินมาถึงขนาดนี้แล้ว เดินมาตั้งไกลยังไม่เจอบ้านสักทีเลยเนี่ย อยากเจอบ้านน่ะ นี่เดินมาเรื่อยๆนะ ยังไม่เจอบ้านสักที เฮ้ย เต็มหน้าจออยู่แล้ว คุณผู้ชมครับ <laughs> เราต้องหยุดกันสักพักนะครับ ในจุดนี้เส้นขอบดำนี้จะเต็มจออยู่แล้ว ถ้าเราไม่เจอบ้านเราก็ตาย หรือเปล่า ถ้าเส้นดำถ้าเราเจอบ้านเราก็รอด มาลุ้นกันครับ แดงแล้วเนี่ย นะครับณจุดนี้ อย่า อ่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งพูดอะไรจน จบครับ นั่นไงเกมจบครับ มันหาบ้านไม่เจอ เอามา โหต้องเริ่มใหม่เลย โอ้ยงั้นขอจบแค่นี้กันนะถ้าใครชอบแบบ บอกใครบอกใคร ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใครชอบมากๆกด subscribe บ๊ายบาย